สวัสดีทุกคนวันดีวู้ดดี้ดีแต่เที่ยวอยู่ที่เมืองเปอร์โตปลาตาประเทศโดมินิกันรีพับลิก เรือสำราญ Virgin Voyagers ได้มาจอดเทียบท่าที่เมืองเปอร์โตปลาตาและเราก็มีเวลาเที่ยวตั้งแต่
ได้
เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นก่อนที่เรือจะออกจากท่าและไปจุดมุ่งหมายต่อไปเราก็มีเวลาเที่ยวกันเท่านี้เรามาดูกันว่าเมืองเปอร์โตปลาตามีอะไรให้เราเที่ยวบ้าง
ก่อน อ่ะ
เริ่มจากตอนออกจากเรือ เราต้องสแกน wristband ของเราเพื่อแสดงตัวตนก่อนออกจากเรือ เพราะนักท่องเที่ยวเรือสำราญไม่จำเป็นต้องพกพาสปอร์ตหรือว่ามีวีซ่าเพื่อจะเข้าประเทศนั้นๆ
หรือ
อันเป็นข้อตกลงระหว่างประเทศและเรือสำราญพอเราลงมาจากเรือเรือมาจอดที่ท่าเรือเทโน
ซึ่ง โดย
ซึ่งท่าเรือนี้ก็จะมีร้านขายของปลอดภาษี แล้วก็มีสระว่ายน้ำให้เรามาพักผ่อนกันได้ ซึ่งบางคนก็เลือกที่จะใช้เวลาอยู่ที่นี่ทั้งวัน เล่นน้ำพักผ่อนช้อปปิ้งท่าเรือปลอดภาษี หรือบางคนก็เลือกที่จะเดินออกจากท่าเรือ เพื่อออกไปสำรวจเมืองซึ่งวอดอจอและเพื่อนๆก็เลือกที่จะไปสำรวจเมืองโปโตปาตากันได้ไกด์จากท่าเรือเหมาทั้งวันเลยก็
ซึ่ง ซึ่งเรา
หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญ ซึ่งไกด์ของเราก็เหมือนเป็นทัวร์เล็กๆ ที่พาเราไปตามจุดต่างๆ ซึ่งจุดแรกที่ไกด์พาเราไปไปทัวร์วิธีการทำกาแฟวูดี้กับจอร์จก็ชอบกาแฟนะ
พาเรา ซึ่ง
แต่เอิมกาแฟถุงหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบ เหรียญนะเธอแพงไปไหน เอ๊ะ อารมณ์เหมือนโดนหลอกมาฟันหรือเปล่านะแพงขนาดนี้ไม่ได้ตังค์พี่จอร์ดหรอก
อ่ะ
อ่ะสถานีต่อไปไกด์พาไปอีกที่หนึ่งจากทุกคนเดินย่านโตเมืองเก่าโปโตปลาตาทริปก็ทานเบียร์กันก่อนเขาบอกว่าเบียร์ยี่ห้อนี้ของอเมริกันเนี่ยแบบดังมากๆดื่มกินกันชื่นใจไปเลยวดอกินมากไม่ได้เดี๋ยวเกาขึ้นอ๋อลืมไปก่อนจะไปถึงตัวเมืองเก่าเราไปร้านขายเหล้าและจิวเวลรี่
พาไป ก่อนจะเริ่ม อ่ะ ดม หนุ่มๆส่วน พา
ซึ่งที่โดมินิกันรีพับลิกเนี่ยเขาขายประมาณหวนหน้าเหล้าดอง กินแล้วเมาโดไม่รู้ล้ม เป็นของชื่อดังพื้นบ้านของโดมินิกันเลยทีเดียว เขาบอกว่าข้างในก็เป็นยาดองอะนะ พอเหล้าหมดเราก็สามารถที่จะเติมเหล้าไปได้เรื่อยๆ ไม่จำเป็นต้องทิ้ง วอดอก็ลองไปสักหนึ่งอึก มันก็รู้สึกคันหูไม่รู้เป็นอย่างไรจอร์ดบอกว่ากินไปอึกเดียวโดแล้วเนี่ย
เพื่อน
แหมอะไรจะขนาดนั้นชิมทั้งกาแฟชิมทั้งโดไม่รู้ล้มแต่ไม่ซื้อนะ
อ่ะ
ไปกันต่อเลยดีกว่าโตปาต้าก็มีถนนอยู่ถนนเดียวนั่นแหละ
ที่กว่า
ที่เอาร่มสีสีมากาง ภาษาอังกฤษเรียกว่า Umbrella Street ถ้ามาโปโตปาต้าแล้วต้องมาเช็คอินตรงนี้
คือ
ถ้าไม่มาเช็คอินก็ถือว่ามาไม่ถึงนะ เราก็ทำตัวตื่นเต้นไปส่วนใหญ่ก็มีนักท่องเที่ยวจากเรือนี่แหละ
ส่วน
แนะนำให้เธอเปลี่ยนร่มอย่างด่วนเพราะสีมันซีดเหลือเกินว่าแดดเลียจนเพลียแล้วนะ
ฉัน
ถัดไปอีกซอยหนึ่งตรงนี้ก็เป็น Pink Street หรือว่าถนนชมพูชมพูทั้งตึกทั้งถนนทุกอย่างเป็นสีชมพูทุกคน เขาบอกเป็นถนนประวัติศาสตร์เลยนะ เพราะสถาปัตยกรรมแบบวิกตอเรียนต้องมาเช็คอินตรงนี้ถ่ายรูปเก๋ๆ โอ้ยร้อนมากแม่ไปแล้ว เสร็จแล้วเราก็ไปเช็คอินกันที่เซ็นทรัลพาร์คอันเป็นจุดใจกลางเมืองโปโตปาตาทุกคนจัตุรัสลานกว้าง
เป็นจัตุรัส
และสถาปัตยกรรมที่ได้รับอิทธิพลมาจากสเปนอากาศอาจจะรกร้างไปหน่อยแต่ก็สวยงามอยู่นะสถาปัตยกรรมของเขาเป็นแบบวิกตอเรียนนะจ๊ะทำเป็นเล่นไปใกล้ๆก็จะมีโบสถ์ที่ชื่อว่าซานเฟลิเป
บรรยากาศ นะ ส่วน
มาไกลขนาดนี้ก็ต้องเข้าไปมูจ้ะ สำหรับวอดอทุกศาสนาสำคัญและศักดิ์สิทธิ์หมดพรที่ขอก็คือขอให้ได้เที่ยวรอบครั้งหน้าลูกช้างว่าจะขอเงินด้วยท่านให้โอกาสไปเที่ยวแต่ท่านลืมให้ตังค์นะคะอย่างที่บอกบรรยากาศของเมืองมันน่ารักและก็สวยงามน่าถ่ายรูปทุกเสียดายมาแค่ครึ่งวันไม่มีเวลาดูได้ทั้งหมดเจอน้ำมะพร้าวอ่อนหนึ่งเหรียญไหนลองชิมซิอือหือเปรี้ยวเยี่ยวลาด
โลก มุม อ่ะ
อ่ะไปกันต่อทุกคนอันนี้เป็นไฮไลท์ของทริปเลยนะมุ่งหน้ากันไป
เรา
cable car กระเช้าลอยฟ้าแห่งเดียวในแถบทะเลแคริบเบียนคนขับรถแอบงอแงไม่อยากพาไปเพราะต้องรอนานต่อแถวเยอะยื้อกันต้องนานอ่ะสรุปมาถึงจนได้ระหว่างนั่งรอก็มีคุณลุงมาเล่นดนตรีท้องถิ่นให้ฟังด้วยนะ
หรือคาร์ อันนี้
พี่จอร์ดกับพี่นอมาทนไม่ไหวขอเต้นตามนิดนึงสุดท้ายก็ถึงเวลาขึ้นกระเช้าลอยฟ้าแล้วจ้ะอ่ะอย่างที่บอกอันนี้เป็นไฮไลท์ของทริปเลยนะจ๊ะค่าขึ้นค่าลงก็รวมทั้งหมดสิบเหรียญตีเป็นเงินไทยก็ราวสามร้อยหกสิบก็ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่เราก็จะเห็นว่ากระเช้าอ่ะค่อยๆขึ้นไปพอเริ่มสูงมันก็เริ่มเสียวแถมอีจอร์ดยังมากระซิบบอกอีกว่ามันเคยค้างนะติดค้างกันอยู่ต้องสามวันกว่าจะมาช่วยลงมาได้แหมเพราะตัวดีมาบอกอะไรกันตอนนี้อ่ะมาดูวิวกันดีกว่าวิวอาจจะไม่ค่อยเคลียร์เพราะมีหมอกลงแต่เราก็เห็นความเขียวชอุ่มเห็นทะเลที่สุดลูกหูลูกตาแล้วก็ท่าเรือด้วยแหละเห็นเรือสำราญอยู่ไกลๆด้วยแหละทุกคนอ่ะทุกคนเราก็มาถึงบนยอดเขาโดยสวัสดิภาพเดี๋ยวค่อยลุ้นตอนขาลงอีกทีหนึ่งแล้วกันบนยอดเขาเราก็รู้สึกได้เลยว่ามันเย็นและหมอกลงหนามากอากาศเย็นกว่าข้างล่างเยอะเลยแล้วเดินไม่ทันไรฝนก็ตกลงมาอีกทุกคนงั้นขอเข้าไปหลบฝนใต้อ้อมอกพระเยซูก่อนนะคะข้างในก็มีของฝากของขวัญเต็มไปหมดเลยทุกคนถ้าใครอยากซื้อของฝากก็มาเดินดูได้พอฝนหยุดตกฟ้าเริ่มเปิดก็มีโอกาสออกมาชมบริเวณโดยรอบรูปปั้นพระเยซูตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขาอิซาเบลเดตอเรสแอบคิดว่าถ้านี่เป็นเมืองไทยก็ต้องมีรูปปั้นพระพุทธรูปมั้งล่ะอ่ะถือว่าบุญว่าบาปถ่ายรูปเสร็จหมอกก็ลงหนามองไม่เห็นอะไรเลยเลยตัดสินใจลงกันดีกว่าแหมว่าจะหันหลังไปถ่ายรูปกับวิวซะหน่อยหลังจากนั้นเราก็ไปรอ
อ่ะ เหรียญ บาท แถม ตับ ว่า เห็น และ อ่ะ ภาย ข้างใน เรา บริ ตั้ง เลย
cable car เพื่อจะลงไปข้างล่างจ้ะทุกคนบอกตรงๆขึ้นมารู้สึกประทับใจและชอบทริปนี้มากๆเป็นไฮไลท์ของวันเลยก็ว่าได้ขาลงหมอกก็ลงเยอะมากและฝนก็ตกอีกทุกคนแบบเปียกเลยแต่ก็สนุกไปอีกแบบพอลงมาถึงข้างล่างคุณพี่นอมายังเต้นไม่หยุดก่อนเราจะกลับเรือเราก็ขอไปเดินซูเปอร์ท้องถิ่นของเมืองเปอร์โตปลาต้าก่อนแต่ระหว่างทางเราก็เห็นคนขับมอไซค์เยอะนะซึ่งพี่ไกด์ก็บอกเราว่าเป็นมอไซค์รับจ้างเอ้าอารมณ์เหมือนบ้านเราเลยเนาะมีพี่วินมอไซค์ด้วยอ่ะเราก็มาถึงซูเปอร์ท้องถิ่นอารมณ์เหมือนโลตัสบ้านเราออกจะดูแบบว่าบ้านๆนิดนึงซึ่งพอเรามาเจอกาแฟละห้าเหรียญเท่านั้นเวลาไปต่างประเทศนะชอบเดินซูเปอร์ของประเทศนั้นๆเพราะเขารับทั้งบัตรเครดิตไม่ต้องไปเสียเวลาแลกเงินอีกทั้งราคาก็กลางๆไม่มากไม่น้อยจนเกินไปน่าเชื่อถืออันนี้ก็เป็นรูปร่างหน้าตาของอาหารท้องถิ่นที่นี่ซึ่งดูแล้วเขาก็ทานข้าวเหมือนเรานะแต่รู้สึกว่ากับข้าวอาจจะดูหน้าตาแปลกๆไปที่ดูดีสุดก็ไก่ที่อยู่ในถุงส้มๆเนี่ยแหละทุกคนอ่ะหลังจากนั้นเราก็จ่ายตังค์แล้วก็กลับขึ้นเรือทุกคนก็เป็นอันวันจบทริปในโดมินิกันรีพับลิกก็แอบรู้สึกแปลกๆนะมาเมืองทะเลแต่ไม่ได้เล่นน้ำทะเลเลยอ่ะอ่ะเราทุกคนเราก็รู้สึกเหนื่อยล้ากันมากเลยก็รีบกลับขึ้นเรือแล้วล่ะต่างคนต่างหิวต่างเหนื่อยก็รีบกลับขึ้นเรือทุกคนมากินข้าวกันบนเรือทั้งวันไกด์ไม่ได้พาไปกินข้าวที่ไหนเลยแหละทุกคนกิจกรรมก่อนเรือจะออกเราก็ไปวิ่งออกกำลังกายแช่กันในสระว่ายน้ำกัน
อ่ะ ถือว่า ตอน เอา ซึ่ง ถุง และไม่ ที่ มา
relax สุดๆ และหลังจากนั้นก็ไปทานอาหาร อิตาเลียนเก๋ๆก่อนที่จะไปร่วมงาน Red Party ปาร์ตี้สีแดง
หรือ
บอกเลยเต้นกันมันมาก
Nicaragua.
เราว่าไอเดียเขาเก๋อยู่นะ Red Party ปาร์ตี้ธีมแต่งชุดสีแดง ปกติมาเรือสำราญจะเจอแต่ White Party ปาร์ตี้ชุดขาวบอกเลยทุกคืนปาร์ตี้เต้นกันทุกใครสายเต้นบอกเลย
หรือ อา คืน
Virgin Voyagers เนี่ย ห้ามพลาดจริงอะนะ
เอา
คนที่ไม่ชอบปาร์ตี้ก็ไม่จำเป็นต้องปาร์ตี้ก็ได้นะทุกคนเรือยังมีมุมสงบและมีกิจกรรมที่ไม่ต้องปาร์ตี้อีกหลากหลายมากมายค่ำคืนนี้เราก็จบกันด้วยพิซซ่า
ใน
มาสั่งกันได้ทุกคืนก่อนที่จะจบวันนี้ก็จะเป็น
ส่วนวันพรุ่งนี้
one day at the sea เราก็จะพักผ่อนกันบนเรือ
ส่วนเรือก็จะมุ่งหน้า
ไปเกาะบิมินีประเทศบาฮามัสสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงก่อน ใครอยากจะตามไปเที่ยวบาฮามัสต้องติดตามคลิปต่อไปคลิปนี้วดอต้องไปก่อนแล้วนะ
สำหรับ
สวัสดีทุกคน bye.